สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์
เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าววันนี้กลับมาประจำตำแหน่งแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ใช่โอ้โหแฟนๆนี่เขาตามหาไปเลยว่าพี่น้องใบตองเขาหายไปไหน
ไม่เห็นต้องตามหาเลยก็เจอเจอกันอยู่แล้วแค่ย้ายที่เฉยๆ
ทำไม ก็ตอนแรกก็ตกใจ <laughs> ก็ตกใจไง
ตกใจทำไมไซส์เปลี่ยนใช่ไหม
เออนั่นน่ะสิตัวขนาดเท่าเนี้ย
<laughs> ไม่หาย เข้าเท่าเอว สูงไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่
<laughs> ก็อยู่ที่เอวใช่ไหมอ่ะ
อืมจ้ะ
กลับมาในช่วงนี้ก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะน้องใบตองนะเราก็รวบรวมเรื่องราวข่าวสารสนุกสนานทั่วทิศทั่วไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงแรกนี้คุณผู้ชมครับจะพาไปดูเรื่องราวของมะละกอที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ แน่นอนค่ะ อือหือ อะไรไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่ได้ว่าใส่ไข่เพิ่มหรือว่าเป็นชามใหญ่อะไรทั้งสิ้น
เอาเคยได้ยินแต่ชัยยามิตรชัยไม่ธรรมดา อันนี้
<laughs> เป็นเรื่องราวของมะละกอเป็นมะละกอเพราะว่าเขาไม่ได้
มะละกอไม่ธรรมดา ค่ะ
ปลูกกันแบบธรรมดานะปลูกแบบเป็นแปลงที่ยาวที่สุดในโลกโอ้โหยาวสุดๆจริงๆยาวแค่ไหนไปดูเลยครับที่จังหวัดเลย
ไปเลยไปเลย
แต่ไม่ได้เลยไปนู่นนะ <laughs> เพราะว่าไปที่จังหวัดเลยคุณผู้ชมครับ
ไปให้ถึงเลย
อ่ะเด็กๆที่ยืนเข้าแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งแบบเป็นระเบียบเมื่อสักครู่นี่แหละครับเขาในมือถือต้นมะละกอซึ่งเป็นต้นกล้าต้นเล็กเตรียมนำไปปลูกบริเวณทางเดินริมตลิ่งแม่น้ำโขงนั่นเองอยู่ตรงข้ามวัดศรีคูณเมืองเทศบาลตำบลเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และจะทำอำเภอครับร่วมกับเทศบาลตำบลเชียงคานและโรงเรียนในพื้นที่กว่าสามร้อยคนครับร่วมกันปลูกมะละกอตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำโขงยาวสามกิโลเมตร
โอ้โห
ยาวไหมล่ะ
ยาวมากสามกิโล
เออ โดยใช้ต้นกล้ามะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับจากซึ่งเอามาใช้แทนพันธุ์พื้นเมืองกว่า
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ต้นนะเนื่องจากเขาบอกว่าปลูกง่ายทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเราครับแล้วก็อายุออกผลผลิตราวแปดเดือนอายุยืนต้นให้ผลสามถึงสี่
ค่ะ ค่ะ อร่อยด้วย
ปีถูกไหมชอบใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
แถมให้ลูกดกอีกด้วย
ค่ะ
เนื้อนั้นแน่นหนากรอบแหม
<clears throat>
<laughs> กลืนน้ำลายหลังเอือกอ่ะเขาบอกว่ามาทำแกงส้มน่ะดีมากส้มตำก็อร่อยยิ่งถ้าหากผลสุกเนื้อแน่นหวานหอมอร่อยเลยทีเดียวก็เลยมาปลูกเป็นแนวยาวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้ย ค่ะ อืม
เขาว่ากันว่าเป็นแปลงที่ยาวที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะซึ่งก็มาจากนายบรรพตยาฟองนายอำเภอเชียงคานครับเขาว่าเพื่อที่จะสร้างแลนด์มาร์คให้กับอำเภอเชียงคานเป็นที่จดจำของนักท่องเที่ยวเออ
สร้างแลนด์มาร์ค อ๋อ
ใครที่ชอบเล่นเกมก็น่าจะรู้ดีอ่ะซึ่งอำเภอเชียงคานก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดเลยอยู่แล้ว โดยมีบ้านไม้เรือนเก่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็สร้างแลนด์มาร์กอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ จึงเป็นการเสริมสร้างท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งครับ อีกทั้งอำเภอเชียงคานยังมีอาหารการกินที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะหลายอย่างครับ
อืม
ซึ่งถ้าพูดไปก็รู้กันดีก็คือส้มตำ
ตำบักหุ่งค่ะ
แน่นอนครับในภาษาอีสานนะ ซึ่งบางปีครับเขาบอกว่าเกิดภาวะแล้งไงมะละกอขาดตลาดทำให้ส้มตำมีราคาแพง
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยปลูกมะละกอตามริมแม่น้ำโขงช่วยได้อีกทางหนึ่งเขาว่าอย่างนั้นครับชาวบ้านที่อำเภอเชียงคานเขาฝากทิ้งท้ายมาด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
ขอท้าไปเลยที่ไหน
ว่า
จะมีการปลูกมะละกอแปลงยาวกว่าสามกิโลเมตรไม่มีอีกแล้วไม่เชื่อก็แน่จริงไปปลูกให้ยาวกว่าสิเอ
เออ
อเขาบอกว่ามั่นใจมาก
มีการท้ามาด้วยนะคะ ถ้าใคร
<laughs> ยาวที่สุดในโลก
อยากรู้ว่ายาวขนาดไหนก็ไปดูกันได้เลย ปลูกริมแม่น้ำโขง
อืม
ยาวตลอดทาง สาม กิโลเมตร
คือมะละกอน่ะปลูกไม่ยากหรอกแล้วถ้าออกลูกออกผลมาก็รับประทานได้อีกต่างหาก
ค่ะ ใช่แล้วทั้งส้มตำแกงส้ม
อืม
มะละกอสุกก็ทานได้ช่วยในระบบขับถ่าย โอ้ยดีดีคุณผู้ชม
ไปปลูกที่บ้านบ้างไหม
ได้ค่ะ แต่ว่าพื้นที่ไม่ถึง สาม กิโลนะ
<laughs>
ได้แค่นี้
ครับ
น่ารักเชียร์อ่ะคุณผู้ชม
อย่างน้อยก็ได้ปลูกละ
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแปลกๆค่ะ ปกติแล้วเราจะเห็นปลาดุกเนี่ยก็ตัวสีดำๆใช่ไหมคะ
อือฮึ ถูกต้อง
แต่ว่าครั้งนี้เป็นปลาดุกที่มีหางฟลุงฟลิงสีชมพูอ่ะ
โอ้ยแล้วถ้าไปย่างมันจะสีดำไหม
เออไม่ ถ้าไม่ก็สีดำอะค่ะแต่ว่าเขาคงจะไม่ให้คุณย่างง่ายๆ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าจะไม่ขายต่อให้ราคาแพงขนาดไหนก็ไม่ขาย
อือฮึ
ซึ่งปลาดุกสีชมพูตัวนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงไปติดตามกันเลยว่าหางเขาจะฟลุงฟลิงฟลุงฟลิงขนาดไหน
ครับ <laughs>
ไอ้ดุก
แหมเรียกเป็นสุนัขเป็นแมวเลยนะ
อืมค่ะนี่เลยค่ะ เพื่อนบ้านของนายอ่ำวัดหนูอายุ หกสิบสี่ ปี ชาวตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนะคะ พากันไปดูปลาดุกประหลาด
ครับ
มีหางงอกออกมาเป็นสีชมพูแบบที่เห็นนี่แหละ แล้วก็ฟลุงฟลิงสวยงามอีกด้วยเหมือนปลาหางนกยูง
<laughs> ฟรุ้งฟริ้งจริงๆด้วยนะ
น่ารักมากๆเลยนะคะนายอ่ำเจ้าของบ้านเล่าว่ามีอาชีพเลี้ยงปลาดุกอยู่ในบ่อพลาสติกขาย
ครับ
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนั่นเองค่ะ และขณะที่จับปลาดุกในบ่อเพื่อส่งขาย เจอปลาดุกมีลักษณะประหลาดปนอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อนนั่นเองนะคะ
ฮะ
มีลำตัวยาวขนาด หกสิบ เซนติเมตร รอบลำตัวใหญ่ สิบสาม เซนติเมตร ส่วนที่บริเวณหางมีสีชมพู
ตัวใหญ่ด้วย
งอกออกมาเป็นพวงระย้าด้วยสวยงามมากๆเลยเหมือนพู่เลยอะนะคะ
โอ้โฮ
โดยพู่ดังกล่าวนะคะ มีการขยายตัวยาวออกเรื่อยๆด้วยนะ
อืม
จึงตัดสินใจนำขึ้นมาจากบ่อไปใส่ไว้ในตู้ปลา ซึ่งนายอ่ำเขาก็บอกด้วยว่าหลังพบปลาดุกตัวดังกล่าวเมื่อ
อ๋อ
สี่ เดือนที่ผ่านมา
ครับ
มีคนติดต่อขอซื้อในราคา ห้าพัน บาทแต่ไม่ขายค่ะ
ขายไหม
เพราะเราถ้าคุณโทรมาเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ทีวีไดเรก
ไม่ขายแต่ว่าไม่ขายเพราะว่าสงสารจึงเลี้ยงไว้ด้วยความรักนะคะ
เออไม่ได้ขายของทางทีวีเออ ครับ
เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจก็จะมานั่งดูแล้วก็พูดคุยระบายความรู้สึกกับปลาดุกนั่นเองเหมือนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเหมือนเลี้ยงสัตว์เลย
โอ้โฮ ครับ
ทำให้จิตใจดีขึ้นนะคะ และหากปลาดุกตัวดังกล่าวตาย
อืม
ก็จะตั้งใจซื้อน้ำยามาดองไว้เพื่อให้ลูกหลานได้ดูต่อไปด้วย
ครับ
ซึ่งขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นปลาดุกในลักษณะนี้มาก่อน ก็รู้สึกแปลกประหลาดมากๆค่ะ
ยายอายุเท่าไรแล้วอะคะ
แปดสี่
แปดสิบสี่ยายเคยเห็นปลาดุกพันนี้ไหม
ไม่ไม่
ไม่เคยเห็นทีเหรอ
ไม่
เพิ่งเห็นเหรอคะ
เย็นเนี่ย
แปลกไหม
แปลกแปลกแปลก
ตั้งแต่อายุมัน
แปลกมาก ไม่เคยเห็นที่อายุคนนี้แล้วเพิ่งเห็นนี้
เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อายุเท่าไรนะ
โอ้โห
แปดสิ
คุณยาย
แปดสิ
อันนี้ไม่ได้ใบ้อะไรใช่ไหมคะ
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่ใบ้ครับ
ไม่เนาะโอเค สำหรับปลาดุกตัวดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่คาดว่าจะเป็นปลาดุกที่มียีนผิดปกติทางร่างกายนั่นเอง
ครับ
และไม่ใช่เพิ่งจะเคยพบ แต่ว่าเคยพบมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ที่นี่เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นนะคะ เป็นการผิดปกติทางยีนและพันธุกรรมของเขานั่นเอง
อ้าว แต่ความผิดปกติของมันนี่ก็สร้างความฮือฮาได้เลยทีเดียวชาวบงชาวบ้านแถวนั้นแน่นอนล่ะ
ลักษณะก็น่ารัก ใช่
ก็แห่กันมา
โอ้สีเหมือนชุดดิฉันวันนี้เลยเนาะ
ชม เออคล้าย
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเหมือนกันเลย
ๆ อยู่นะ <chuckles> อ้าว ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องของปลัดที่เขาว่ากันว่ามีความขำมากที่สุด
ค่ะ ทำไมคะ
ก็ปลัดขิกๆ
<giggles>
ๆ ๆ
เขาเรียกว่าปลัดขิก
<chuckles>
มันเป็นเครื่องรางของขลัง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ปลัดอำเภอ
อ๋อ อ้าว ก็เจ้าปลัดขิกนี่แหละครับเขาว่ากันว่าช่วยให้เรียกฝนได้
ค่ะ
พระก็เลยทำมาเพื่อช่วยให้กับชาวบ้านในการขอฝนนั่นเองที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ฮะ ขอฝน ค่ะ
โดยพระลูกวัดต้นหาดครับตำบลสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยครับ ก็ช่วยกันลงอักขระภาษาขอมในปลัดขิกยักษ์จำนวน สอง อันครับ ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง ฟุตครึ่ง ภายในศาลาวัดครับ ก่อนที่จะไปทำพิธีขอฝนนะน้องใบตองนะ
อืมค่ะ ยักษ์จริงๆ
โอ้โหโอ้โนเลยทีเดียว
ใหญ่มาก
โดยหลวงตาสนิทกตยาโน ผู้สืบทอดการทำปลัดขิกแบบตำราโบราณจากอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่ต้วน ที่มรณภาพไปแล้วบอกว่าหลวงปู่ต้วนซึ่งเป็นผู้ริเริ่มทำปลัดขิกยักษ์โดยใช้ไม้ก้านเหลืองมาทำแล้วก็เขียนคาถาขอฝนเอาไว้ในตัวปลัดขิกครับ
ค่ะ อ๋อ
ก่อนที่จะนำไปวางไว้หน้าโบสถ์จากนั้นครับเมื่อพระทำวัดเช้าเย็นก็จะสวดบทคาถาปลาช่อน <laughs> ซึ่งเป็นคาถาเรียกฝนครับ
อ๋อ
ชาวบ้านก็จะมานิมนต์พระพร้อมทั้งนำไปตั้งไว้กลางนาเพื่อให้พระสงฆ์สวดขอฝนให้ตกลงมาตกต้องตามฤดูกาลครับ
ค่ะ
คือฝนไม่ตก ทำแล้วก็ฮะสวดแล้ว สวดคาถาปลาช่อน ฝนมันจะตก สมัย หลวงพ่อเราพระครูสุจิตศิลาจารย์ ใช่ไหม นี่ก็ เราสอนลูกศิษย์แล้วก็ทำต่อ เพราะญาติโยม คล้ายๆว่าเดือดร้อน ไม่มีน้ำทำนามั่งไม่มีน้ำอะไรใส่กาแล้วก็ช่วยเหลือ
ทางนี้น้องใบตองหลวงตาสนิทเนี่ยยังบอกอีกว่าการทำปลัดขิกไม่ได้ทำกันทุกปีนะ
ค่ะ อืม
จะทำกันในช่วงมีเดือนแปดสองหนก็แสดงว่าปีนั้นฝนจะแล้งนั่นเองจึงทำปลัดขิกขึ้นมานั่นเองครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เป็นความเชื่ออีก เอ่อ หนึ่งอย่างในการขอฝนนะคะ ปกติเราอาจจะเห็นแค่นางแมวแห่นางแมวขอฝนหรืออะไรต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการทำปลัดขิกเพื่อสวดแล้วก็ขอให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาล
อืม ก็หวังว่าจะตกนะ
โอ้โห ตอนนี้ตกเยอะมากค่ะ กรุงเทพ
<chuckles>
หยุดก่อนดีกว่า <laughs> ต่างจังหวัดอาจจะแล้งแต่กรุงเทพตกเหลือเกินเนาะ
ครับ เนาะ
ใช่แล้ว รวมไปถึงช่วงหน้าคุณผู้ชมคะ
ครับ
เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูของการตะลอนกิน นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่ากะปิโบราณ
อื้อฮือ โอ้โฮพลาดไม่ได้
อ๋อ ใช่แล้วสักครู่เดียวค่ะ